อโยอโยสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับช่อง Alice Wonder Game นะ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องการสุ่ม skin กันดีกว่านะคะ ในตอนนี้นะคะ ตัวเกมของทาง Cat Fantasy Server C เนี่ยเขาก็จะมีการสุ่ม costume ระดับพื้นหลังสีเหลืองก่อนเนาะในการใช้คูปองพรีเมียมหรือว่าตั๋วดำในการเปิดกาชานะคะ เราก็จะได้จากกิจกรรมกาชานะคะ ทุกๆกิจกรรมกาชาเราก็จะได้ 10 ใบเนาะจากภารกิจนะคะซึ่งเจ้าตั๋วดำตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะดองไปตู้ต่อไปได้นะคะ แนะนำว่าสำหรับใครที่อยากจะดองไว้เผื่อตัวละครอวยในอนาคตนะคะ ก็ให้ดองไว้ทั้งหมด 100 ใบนะคะ เนื่องจากว่าในการสุ่ม skin นะคะ จะมีภารกิจการสุ่ม 50 ครั้งจะได้ 10 ใบนะคะ แล้วก็การสุ่ม 100 ครั้งก็จะได้อีก 10 ใบเนาะทำให้เวลาเราดองเนี่ยเราดองแค่ 100 ใบก็พอนะคะ แล้วเอาไปเปิดตู้ skin ที่เราอยากได้นะคะก็จะใช้ทั้งหมด 100 ตั๋ว หลังจากนั้นเราจะได้จาก quest นะคะอีก 20 ใบ เราก็จะถึงการันตีพอดีนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึง skin น้องซิลเวต skin ระดับพื้นหลังสีแดงที่จะเข้าตู้ skin ตัวต่อไปกันดีกว่านะคะสำหรับ skin น้องซิลเวตนะคะ skin Night Angel จะเข้าเซิร์ฟเราในวันที่ 5 เมษายนนะคะ skin ซิลเวตจะเป็น skin พื้นหลังแดงนะคะ เป็น skin special ใช้ตั๋วทองในการสุ่ม ไม่ได้ใช้ตั๋วดำในการสุ่มนะคะ เวลามีกิจกรรม skin special นะคะ หรือว่า skin พื้นหลังสีแดงเนาะก็จะมีภารกิจมาให้เราทำนะคะ เราสามารถได้รับตั๋วฟรีจากการทำ quest สะสมค่า active รายวันทั้งหมด 20 ตั๋วนะคะ การสุ่ม skin ที่ใช้ตั๋วทองจะไม่เหมือนตอนที่เราสุ่มตู้ตั๋วดำนะคะ ตู้ skin ตั๋วทองจะมีการสุ่มแค่ 10 ครั้งในการได้รับ skin นะคะ ในการกดทุกๆครั้งจะใช้ตั๋วทองในการกดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ครั้งแรกในการกดจะฟรีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยจะใช้ 5 ตั๋ว 10 ตั๋ว 20 ตั๋ว เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตามรูปที่ขึ้นไว้ให้เลยนะคะ การสุ่มให้ครบการันตีนะคะ จะใช้ตั๋วทองทั้งหมด 380 ใบเนาะ แล้วในการสุ่ม skin ตั๋วทองจะมีโอกาสการออกของในตู้ประมาณนี้เลย rate ในการออก skin นะคะ ครั้งแรกถึงครั้งที่ 4 ในการกดเนี่ยไม่มีโอกาสออก skin เลยเนาะ จะเริ่มออกตั้งแต่ครั้งที่ 5 นะคะ แล้วโอกาสออกก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าเราเกลือก็การันตีครั้งที่ 10 นะคะ ตั๋วทองสามารถดองข้ามไปที่ตู้อื่นได้เช่นกันนะฮะ เวลากิจกรรมสุ่มตู้ skin พิเศษมานะคะ จะมีแพ็กเกจที่ใช้เพชรชมพูในการซื้อตั๋วทองด้วยนะคะ แพ็กเกจก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเราจะสุ่ม skin ที่ใช้ตั๋วทองเราจะต้องใช้เพชรชมพูทั้งหมด 7,960 เพชรในการซื้อแพ็คทั้งหมดนะคะ จะได้มาทั้งหมด 360 ใบเนาะ กับรวมที่แจกอีกเป็น 380 ใบพอดีนะคะสำหรับการเติมถ้าเติมผ่านเว็บจะประมาณ 3,600 บาทเนาะ ตีเป็นเลขกลมๆนะคะ ทางนี้ skin ชุดแต่งงานของโดโรธีเนี่ย ก็จะเป็นการสุ่มแบบเดียวกับน้องซิลเวตนะคะ คือการใช้ตั๋วทองในการสุ่มนั่นเองนะคะ เอาล่ะถ้าใครอยากได้ skin น้องๆ skin พื้นหลังกรอบแดงหรือ skin ที่ใช้ตั๋วทองในการสุ่มนะคะ อย่าลืมกำตังแล้วก็ไปรับน้องๆเข้าบ้านกันเนาะจบไปแล้วนะคะสำหรับการสุ่ม skin ของเกม Cat Fantasy นะคะ อย่าลืมฝากกด sub ช่อง Alice Wonder Game กันไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย